พิมพาเพลินพาพี่พาน้องมากินนี่นะพี่น้องเอ้ยไข่หางหังพี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกัน มากินกับสาวลาวคนไกลบ้านพี่น้องเอ้ยกินไข่หางหังน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆพี่น้องมา นี่ละพี่น้องไข่หางหังข่อย เป็นลูกเป็นลูกเลยมามาปอกน้ำกัน
แม่อยากกินด้วย
มันมีตัวนะลูกแม่ทำคลิปวิดีโอด้วยนะ
ยังอยากกินตัวเป็นลูก
ไปซื้อข้าวต้มมาเรียบร้อยพี่น้องอยู่คลองถมพี่น้องเอ้ย ก็เลยบอกเขาว่าอย่าปิ้งพี่น้องเขาอยากได้แบบนี้แหละพี่น้องเขามักกินแบบนี้แหละแบบมาปอกเปลือกกินเลยพี่น้องอู้ยเป็นโตวิลุยลุยพี่น้องมามาเบิ่งน้ำกัน นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆจวดๆพี่น้องอู้พี่น้องปอกเรียบร้อยแล้ว ใส่ละไม้เสียบค่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บข้าวแซ่บน้ำ คักแล้วพี่น้อง มากินน้ำกันต่อพี่น้องเอ้ยหลายลูกให้เมื่อนี้ได้มาทั้งเบิดนะ10 หน่วยพี่น้อง มีลูกงามๆยังไม่อยากให้นายบ้านพี่น้องเลย ไข่ห้างๆพี่น้องเอ้ยจับผักจับงาม แกและน้ำย้อยเลยก่อน มาพี่น้องปอกแล้วล่ะ มาจวดๆน้ำสาวพิมพ์ผ้าเพื่อนสาวเล่าขึ้นไก่บ้านพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้พี่น้องเขาจะมาว่าน้ำพี่น้ำน้อง เผื่อบักเคยกินเคยมากินแล้วพี่น้องแซ่บด้วย แซ่บครับ ไข่โตไฟมากมาก จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดไข่กระมักเหมือนพี่น้องคะแนนมันเป็นโต ตัวนี้จะเป็นไข่ข้าวพี่น้องมันผสมมาที่ไหนเนาะ เขาบอกมาไข่ข้าวเดี๋ยวพี่น้องเขามาไข่โต
ทานเหรอ
อัน พี่น้อง ผู้ใดอยู่อัน แถวท่าแขกแข่งคำมวนนะพี่น้องเอ้ยไปซื้อปลาเซยน้องดาวเขาในพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ปลาปากพี่น้องเอ้ยตัวสัมผามือผามือพอดีงามงามพี่น้อง ปลาลุ้นเนี่ยพี่กินแซ่บพี่น้องเอ้ย คอยเมื่อเล่าเมื่อกี้นะ กินกิน แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่คอยเมื่อเมื่อกี้เนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง ลองปอกอีกหน่อยหนึ่งกันพี่น้อง แล้วมันสิเป็นลูกงามบ่ หน่วยแรกเอาลูกงามดี โอ้ แตกพัวเลยพี่น้อง เออ งามบัดนี้พี่น้อง ซดน้ำมันพี่น้องมา พี่น้องเอ้ย กินไข่ลูกมันต้องซดจวดจวด มันมีน้ำนำเด้ มันต้องซดน้ำมัน โอ้ นัวดีป่ะ หน่วยนี้งามขนาดเลยพี่น้อง ปิดหน้าเจ้าของพี่น้องเอ้ย ไปซื้อปลาพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง 30,000 กีบ ปลาน้อยหาโล 20,000 พี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่โลละ 30,000 กีบ ปลาน้อยโลละ 20,000 กีบพี่น้องเอ้ย น้องดาวข่อยขายพี่น้อง อยู่บ้านนาเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ต่อหน้าเฮือนนั่น ต่อหน้าเฮือนนั่นยายโฮมเนี่ยพี่น้อง ถามโลด เฮือนยายเล่นอยู่ไส เฮือนสาวดาวขายปลานะพี่น้องเอ้ย มาซื้อซอยนะพี่น้องเอ้ย ต่อหน้าร้านค้าหั่นนะพี่น้อง ไกลไปไกลมาผู้ใดเห็นก็แวะซื้อซอยนะพี่น้องเอ้ย จักโล 2 โลเนาะ ผู้ละโล 2 โลพี่น้อง มาป่นมาแจ่วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดส้มเฮ็ดเส้น น้องข่อยปลาแห้งก็มีนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แบบปลาแห้งค่ะพี่น้อง ปลาแห้งน้องข่อยก็มีขาย ปลาแห้งกิโลละ 200,000 พี่น้องเอ้ย ไปอุดหนุนเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนทุกคนขี่รถไกลไปไกลมา ผ่านไปผ่านมา แวะซื้อซอยเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ ครับครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเฮ็ดเองนะพี่น้อง งามงามพี่น้องค่ะ มื้อนี้ของถมบ้านสำราญพี่น้องก็เลยได้มาพี่น้องเอ้ย ไข่โตนะพี่น้อง ไข่ไก่โต เพราะว่าเฮาบ่ได้กินเป็ดเลย เฮาต้องกินไข่แบบนี้ เป็ดมันต้องไปกินอยู่ลาวค่ะ ไข่เขามันแพง ซื้อกินบ่ได้อยู่ลาว แพงแฮง ไปพี่น้อง ปลาช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ปลาไปลาบนะพี่น้อง ตัวละโล 2 โลนะมีพอ มีหมด แหม กินไก่ตัวกินยากพี่น้องเอ้ย แห้งกระดูกมันออก แข้วบ่ดียำบ่แหลก จับครับพี่น้อง พอขันจังหวัด 2 4 6 กินผู้เดียวมาสี่หน่วยเนี่ยพี่น้อง คือสิพอละ คือสิไปต่อบ่ได้ดอก กินไข่ กินได้ส่ำนี้ละพี่น้อง กับข้าวขนาดพี่น้องเอ้ย ฝากบอกลูกค้าทุกผู้ทุกคนนะจ้า สาวพิม พาเพลินปิดฮ้านขายตำบักหุ่ง 3-4 มื้อแล้วเนาะ มื้ออื่นเจอกันเด้อจ้า ลูกค้าทุกผู้ทุกคนเลยจ้า อุดหนุนสาวพิม พาเพลินคือเก่าจ้าพี่น้อง ตำคือเก่า แซ่บคือเก่า ตำแซ่บแบบนัวๆ จากร้านสาวพิม พาเพลินพี่น้องเอ๋ย มาเด้อพี่น้อง มาอุดหนุนสาวพิม พาเพลินเด้อ เอา หลังจากนี้สาวพิม พาเพลินก็กินต่อบ่ได้แล้วพี่น้อง กินไข่ไปสี่หน่วยคืออิ่มแล้วเด้พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวพิม พาเพลินพี่น้องเอ๋ย เป็นกำลังจิตกำลังใจให้สาวพิม พาเพลินเฮ็ดคลิปเฮ็ดไลฟ์ต่อไปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะพี่น้อง จวดๆ อุ้ย พี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปใด กดคอมเมนต์มาในเฟซได้เลยพี่น้อง ในเฟซหรือว่าในยูทูบก็ได้ เดี๋ยวสาวพิมพ์สิให้เบิ่งพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันมื้ออื่นนะจ๊ะลูกค้า ส้มตำเฮาพี่น้อง มา แม่ค้าใส่หลายๆ แซ่บๆ คือเก่า